สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพายทองเงินนะคะ
นะครับ วันนี้ก็มีของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผมจากคุณสมรศรีโตนะครับ ผมส่งของมาให้นะครับ ผมกล่องใหญ่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับว่าข้างในจะมีอะไรกันนะครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าก็ท่านก็ส่งมาหลายวันแล้วเนาะถึงเมื่อวานเนาะพอดีเราไปแห่งานนะครับ ผมเลยยังไม่ได้ปืนนะครับ ก็จะมาเปิดวันนี้นะครับผมโอ้เปิดยังไงเนาะทีนี้
เปิด
นะเปิดยังไงครับชั่วโมง
นั่น
นะลุ้นลุ้นครับลุ้นครับไหนเนาะ
นี่เด้นี่ก็เปิด
ได้เลยได้ได้
อืมอืม
ไม่ออกนะครับแน่นมากเลยโอ้แฮมโอ้แฮมคิมอม
แถมแถม
อู้เอามีอะไรครับ
แมสค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับผมอ่ะ
แมสเต็มเลยครับ
โอ้เม็ดเม็ดเลยนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ ของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ครับอันนี้อะไรครับนี่โอ้อันนี้เขียนเลยว่ากระเป๋าของแม่เดือนนะครับนี่กระเป๋าของแม่เดือนนี่
มีอะไรด้วย มีเจลด้วย
ไหนดูเปิดดูสิ
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรครับ
ไม่เม็ด
ไหนไปดูสิโอมข้างในมีอะไรเปิดซิดูสิ
มีแมส
โอ้มีแต่เม็ดเลยนะครับผมโอ้
แมสสองกล่องนะครับ
ครับโอ้อ่าหมดแล้วครับไม่มีครับผม
มันมีเจลด้วย
ไหนมีเจลด้วยนะครับผมอ่าโอเคครับอันนี้อันนี้อะไรเอ่ยคิมบอมนี่ดูสิโชว์ให้ทีดูสิโชว์ที่มีอะไรครับเอาทีละชิ้นทีละชิ้นสิอะไรครับโอ้
มีเจล
อะไร
เจลครับเจล
เจลค่ะ ฉีด
เออเดี๋ยวเราโชว์อีกอะไรพารายาพารานะครับผม
ค่ะ
เป็นไข้ก็ยาพาราครับผม ปวดหัว อันนี้อะไรครับนี่
มามาเวง
ยา
ยาอมมาเว้งแบ่งให้ กันด้วยค่ะอมทีละสามเม็ดสี่เม็ดนะครับผมนี่ครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
นี่
อีกครับอะไรคะ เม็ดอีกครับผมเม็ดอีกโอ้มีหลายหลายแบบนะครับผมมีหลายแบบครับ อะไรอีกครับ วันนี้ของคิมออมอะไรครับเปิดดูสิครับ
พี่มอ
คิมออมครับของอะไรคิมออมเปิดได้ไหม
ของคิมออม ยิ้มเลยนะคะ ของคิมออมยิ้มเลย <chuckles>
นี่มีอะไรครับเปิดดูสิ มีอะไรคะ ไหน โอ
สติก้เกอร์ค่ะ
เกอร์ ถูกใจครับถูกใจ อันนี้อะไรนี่ โอ้อันนี้เม็ด
แม่ตัวการ์ตู
โอ้ไหน
น อืม
เออ
เขียนว่าอะไร
หน้ากาก อันเล็กค่ะโอ้สำหรับน้องคิมออมนะครับผมอ่าเปิดดูอีกครับ มีอะไรคะนู่นของนู่นหมดหรือยัง อะไร
แม่วันจันทร์ก็ลุ้นช่วยนะคะโยกเยก
ยามง
ยามอง
โยกเยกค่ะ
สมุนไพร
ยามองนะครับผมยามอง ไปโรงเรียนก็ดมยาหมองอะไรนี่
โอ้ โอ้
อันนี้ของใคร
ถุงมือ
ถุงมือ
โอ้ถุงมือนะครับผม
แบ่งให้กันนะ
แบ่งให้ใช้กันค่ะเบอร์เล็ก เบอร์เล็กกับแม่ควานค่ะ
พี่ซื้อผิดเบอร์ค่ะ
โอ้อันนี้ของแม่ควานครับผม <laughs> ไหนกล่องนี้ครับคิมโอนี่นี่นี่ นี่กล่องสุดท้ายนี่มีอะไรครับ อ่าอันนี้นะครับผมไม่มีนะครับผมนะครับนะ คิมอม
เป็นเมตรค่ะ
โอ้เมตรนะครับผมโอ้ เมตรเลยครับผม
ขอบคุณนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ต้องใช้แมส
ช่วงนี้ก็ ครับเพราะว่าโควิดระบาดนะครับช่วงนี้ครับผม
ทุกวันนะคะ
โอ้ เมตรอีกแล้วค่ะ
โอ้ นี่ มีหลายสีนะครับผม เอฟ ซี ครับโอ้เยอะแยะเลยครับผม โอ้ บุญหลงอยาก อยากออกกล้องด้วย <laughs> อันนี้อะไรนี่
โอ้ กอง
กล่องอะไรคะ
ลองเปิดให้มึง
ถือดูสิข้างในมีอะไรไหม มีอะไรไหม ฮะ ฮะ มีอะไรอีก มีอะไรให้ลุ้นอีกหรือเปล่าอู้เม็ดครับผมมีแต่เม็ดเลยนะครับผมเนี่ยโอ้ย
แมส
สุดยอดเลยครับผม ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคุณ อะไรคุณ คุณสมรนะครับผม
หลง
ขอบคุณมากๆเลยครับผมที่ส่ง ของดีๆมาให้นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่อยู่ในช่วง โควิดระบาดนะครับผมก็ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับผม ก็ขออวยพรให้ท่านนะครับผม จะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมการงานเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองเงินไหลนองทองไหลมากินไม่ไหวใช้ไม่หมดนะครับผม
ก็จะแบ่งค่ะจะแบ่งให้
ขอบคุณมากๆครับผม อ่า
ญาติญาติด้วยนะคะเพื่อนบ้านค่ะ
นะครับญาติญาติจะแบ่งให้ญาติญาติได้ใช้กันด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งเนาะ ก็สั่งกล้วยนะครับมาให้แม่แม่วันจันทร์นะครับผม อ่ายี่สิบเอ็ดหวีนะครับผม แล้วก็จะแบ่งให้แม่วันจันทร์กินนะครับผมให้กินวันนี้ก่อนแล้วก็ไปกินพรุ่งนี้ด้วยนะครับผมเพราะยังยังไม่สุกเท่าไหร่นะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูแม่พังวันจันทร์กินกล้วยกันนะครับผม
ไอ้เป็น
อ่า
กันกันเนี่ย
อ่าวันจันทร์
อะไรกี่โมง
กินข้าวก่อนเร็วข้าวก่อนข้าวก่อนเสียง
อ๋อดูไหมค่ะ
ดูแมสค่ะ
ข้าวก่อนแล้วเสียงเสียง โอ้ยเสียงเลย โอ้ เอา อร่อย
ค่ะ
มีคือว่ากระเป๋า
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
เอา อร่อยอร่อยครับผม ดูครับ กินเรียบร้อยเหมือนพ่อใหญ่นะครับผม ดูครับ ใหญ่ครับ ไปเคี้ยวนะครับผม กินเรียบร้อยดีมากครับ ก็ ขอขอบพระคุณนะครับคุณ ยาย่าครับผมที่สั่งกล้วยมาให้แม่พังวันจันทร์นะครับผม โอ้กินแบบ
ก็เอาเอาไว้ให้แม่วันจันทร์กิน
นะ อันนี้เลย ให้กินเองเลยใช่ไหม
ควานจะป้อนหรือยังไง
โอ้วางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับอ่าให้แม่ใหญ่กินเองครับ
ค่ะเพราะว่ากินแม่วันจันทร์ก็กินช้านะคะ
ให้กินในชามของ ครับผม
ค่อยๆกินค่ะเดี๋ยว
ครับ
จะรีบเคี้ยวค่ะให้
อ่า ให้กินใจเย็นตามบัตรยาใสเลยใช่ไหม
ค่อยๆกินนะคะ ค่ะ
เออ โอ้กลับมาจาก จากไปเหงานก็ได้กินของอร่อยด้วยนะครับในพังวันจันทร์นะครับผมกินกล้วยครับผม จะได้มีกำลังวังชานะครับผม ดูครับ
กินช้านะคะกินค่อยๆเคี้ยว
ครับ
อร่อยไหมคะ
ในพังวันจันทร์นี้ฟันเขาดีนะครับผมกินหญ้ากินอะไร
ละเอียด
ฟันเขาละเอียดดีมากครับผม อื้อเขาละเอียดดีมากเหมือนช้างเด็กเลยนะครับผม ฟันเขาดีมากเลยครับผม
ลอง ลอง
ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณยาย่านะครับ ผมก็ขอให้พรให้คุณยาย่านะครับ ผม ขอให้พรให้ท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เป็น เศรษฐีหมื่นล้านพันล้านนะครับ ผม โอ้น้องเคียวของเราไม่สนใจครับดูครับ นับเมตรอย่างเดียวเลยครับ ผมมาปิดคลิปหน่อยค่ะ
จะแบ่งให้ใครบ้างเอ่ย
อ่า ปิดคลิปค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปต่างๆไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับผม บ๊ายบายคร
ขอบคุณค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ